เขียดเขียดพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปไปกินข้าวพี่น้อง เขาเขาบ่ายสองบ่ายสาม มามา ข้าวเหนียวฮ้อน ได้อ่อมเขียดมาแซ่บๆใส่ผักไส้พี่น้องอ่อมผมมักใส่ผักไส้ ขมๆไปแหลมๆอะ มาโลด บ่หลาย เขียดไข่ให้เบิ่งเขียดกัน เห็นบ่ โอ้ข้าวก็ฮ้อนห่านี่ เขียดไข่ เห็นไข่เห็นบ่ ไข่มัน ไข่หอมๆ ใส่กับผักใส่โอ้โห มาเด้อพี่น้องเด้อป้องไปโอ้ อืม อืม หอม โอ้ย แซ่บ อืม อืมหอม ใส่ผักชีลาวเนี่ย ผักใส่เนี่ย ต้นหอมบักเขือเนี่ย โอ้ อืม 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 นัว อืม ขมพอดีเลย <coughs> ไข่เขียด ไข่มัน โอ้ ไข่หลายผมตอนล่างไข่ก็เหี่ยออก อื้อหือ บ่ หอม ผักใส่เน้นๆเลยว่ะ มะเขือ เออ กดมีแห้ง แซ่บนัวเหมือนเดิม